ศูนย์หม่อนไหมขอนแก่นค่ะ จัดอบรมการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงไหมหัตถกรรม ที่บ้านหัวฝายชนบทขอนแก่นค่ะ นางสาวจิราลักษณ์ปรีดีค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติขอนแก่น มอบหมายให้นางอารีรัตน์พระภูวงศ์นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ พร้อมด้วยนายสุพจน์บรรเทา ช่างต้นแบบสิ่งทอ ได้จัดอบรมหลักสูตรค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงไหมหัตถกรรม ในโครงการส่งเสริมพัฒนาหม่อนไหมหัตถกรรม ประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะ ณ บ้านหัวฝาย ตำบลปอแดง อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเรานี่เองค่ะ ก็มีผู้เข้าร่วมเนี่ยจำนวนมากเลย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายค่ะจะเป็นผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และเป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายนั่นเอง เข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวนกว่า 10 รายค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมในครั้งนี้ก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่า เนี่ยอย่างที่เห็นเลยดู
เฮ็ดหยังน่ะน้องมีฮู้บ่
ขมักเขม้นกันมาก
เพิ่นหั่นอีหยังอะคะ
ฮันนี่อย่างล่ะ
อ๋ออันนี้เป็นตัวหม่อนตัวไหมนะคะ
อ๋อค่ะ
เลี้ยงสมัยตะกี้เพิ่นก็สิเลี้ยงโตน้อยกว่าสิใหญ่เด้
แมน ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นการดำเนินการโดยศูนย์ม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอนแก่นค่ะมีภารกิจด้านม่อนไหมเป็นระบบครบวงจรตั้งแต่การอนุรักษ์ภูมิปัญญาด้านม่อนไหมมีการวิจัยพัฒนาผู้ประกอบการและกับบุคคลทั่วไปค่ะเพื่อให้เกษตรกรสามารถประกอบอาชีพได้มีรายได้นะคะตลอดจนเป็นการดำรงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไหมไทยให้อยู่ยั่งยืนตลอดไปค่ะอันนี้ก็สิเป็นโตหม่อนไหมสมัยพี่นกเป็นเด็กน้อยนี่ย่านเด้เคยเห็นนะคะ
อันนี้เหรอคะที่เป็นตัวหม่อนไหม
แมนตัวน้อยๆขาวๆค่ะเพิ่นก็สิคอยเลี้ยงนี่
อ๋อ
ซอยใบหม่อนใบไหมเพราะว่าใบมันใหญ่เด้
อ๋อซอยใบหม่อนใบไหม
ตัวน้อยๆมันกัดยากนะคะก็หั่นไปเรื่อยๆเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเลี้ยงเอามาเลี้ยงดีบ่
อื ม แม่น หาเลี้ยงแทนหมาแทนแมวได้ไหมคะ <laughs> มันสิคือกันบ่คือ
<laughs> ก็สิดีเนี่ยมันบ่เห่าเนาะมันบ่มีเสียงมันเงียบนะคะ
เออมันบ่เฮาเด้ แม่น
สำหรับผู้ใดที่บ่ชอบความวุ่นวายเด้
ค่ะก็ให้เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมอยู่บ้าน
เอามานี่พาไปเบิ่งค่ะตัวอย่างเกษตรกรผู้ใดบอกว่า